คุณผู้ฟังครับ นักเรียนกว่า 40 ชีวิตผวาครับรถบัสตกบ่อกลางถนนโอ้อันตรายมากครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 16 นาฬิกานะครับหรือ 4 โมงเย็นวันที่ 10 กรกฎาคม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าได้รับแจ้งว่ามีรถบัสรับส่งนักเรียนล้อหลังเนี่ยพลัดตกลงไปในบ่อกลางถนนจนติดค้างตึงอยู่กลางถนนครับทำให้ต้องรีบอพยพนักเรียนที่อยู่ บนรถนี่นะครับ ลงจากรถเพื่อความปลอดภัยหวั่นว่าจะมีการทรุดตัวของถนนมากไปกว่านี้ เหตุเกิดบนถนนทางหลวงชนบทนะครับ หรือว่าเป็นถนนสาย บางนาการ์เด้นนะครับเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปที่ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสมุทรปราการหรือมหาวิทยาลัย ABAC นะจุดเกิดเหตุเนี่ยตรงกลางสี่แยกเหม่งจ่ายนะครับในตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัด สมุทรปราการครับ ผู้สื่อข่าวเขาก็บอกว่า ก็ไปเจอเจ้าหน้าที่นะครับ ได้เกณฑ์นักเรียนทั้งชายและหญิงรวมเกือบ 40 ชีวิตลงจากรถบัสคันดังกล่าวไปอยู่ที่ริมทางนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรที่บางเสาธงและก็อาสาสมัครกู้ภัยนี่นะครับ เขาก็มีการปิดการจราจรบางส่วนแล้วก็คอยโบกรถให้สัญญาณกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนน นะครับเป็นการเร่งด่วนนะฮะโอ้โหนี่มัน ไม่น่าจะขึ้นได้เลยล้อมันตกลงไปใน ตรงกลางพอดีครับจากการตรวจสอบสภาพถนนที่เกิดเหตุก็พบว่าจุดที่มีการ ขุดทำบ่อซ่อมแซมระบบท่อประปาขนาดใหญ่ ใต้พื้นถนนครับซึ่งเกิดน้ำกัดเซาะชั้นดิน ใต้ล่างนะฮะจนทำให้เป็นโพรงใต้ถนนขนาดกว้างส่งผลทำให้รถบัสที่รับส่งนักเรียนคันนี้เนี่ยจังหวะที่กำลังผ่านจุดที่เกิดเหตุแผ่นเหล็กที่วางปิดฝาบ่อท่อประปาเกิดทรุดลงไปครับทำให้ล้อหลังของรถบัสฝั่งซ้ายเนี่ยติดค้างจนไปไหนไม่ได้แหละครับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาในการเคลื่อนย้ายเนี่ยประมาณเกือบ2ชั่วโมงทีเดียวนะฮะจึงเคลียร์เส้นทางได้โดยใช้รถยกขนาดใหญ่ ยกท้ายแล้วก็นำแผ่นเหล็กสอดรองล้อรถบัสเพื่อเคลื่อนตัวออกมาจากบ่อได้อย่างปลอดภัยครับ ขณะที่เด็กนักเรียนก็พากันนั่งเซ็งนะครับหิวข้าว 4 โมงเย็น โอ้จนไม่ไหวก็ต้องหาขนมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมาลองท้องกันระหว่างรอรถเนี่ยนะครับ นะแล้วก็ส่งกลับบ้านตามเส้นทางต่อไปนะครับทางด้านนายภูเบศรวัฒนะ ธนโรจน์นะครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลบางสมัครนี่นะฮะซึ่งเป็นเจ้าของรถแล้วก็เป็น คนขับรถบัสคันนี้เนี่ยนะครับวันนี้ท่านเป็นรองนายกด้วยนะ <laughs> คนขับบอกว่าตัวเองนั้นรับนักเรียนประมาณสัก40 คนเนี่ยมาจากโรงเรียนนวมินทร์เพื่อที่จะกลับไปส่งย่านบางปะกงพอขับรถมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยถนนมันทรุดนะถนนมันทรุดตัวจนล้อเนี่ยติดค้างไปต่อไม่ได้ก็คาดว่า ไม่คิดว่ามันจะมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ด้วยตัวเองนะอย่างเคราะห์ดีที่เด็กๆนั้นปลอดภัย ที่ผ่านมาก็ใช้เส้นทางผ่านตรงนี้เป็นประจำ ซึ่งจุดนี้ก็จะมีการก่อสร้างมานานนับปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ หลังจากนี้ก็จะไปแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ออกมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ ล่าสุดนะครับ 18:00 น 6 โมงเย็นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถเคลื่อนย้ายรถออกได้สำเร็จแล้วก็เด็กๆก็กลับขึ้นรถคันดังกล่าวนะครับ กลับไปส่งบ้านอย่างปลอดภัยส่วนถนนจุดดังกล่าวนี้เจ้าหน้าที่ผู้รับเหมาเนี่ยก็เอาแผ่นเหล็กเนี่ยมาปิดชั่วคราวแล้วก็วางกรวยป้องกันให้เห็น อย่างชัดๆนะครับจะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำซ้อนขึ้นโดยจะมีการเร่งซ่อมแซมนะฮะให้ใช้งานตามปกติได้ในคืนนี้เลยนะครับ ก็รีบๆหน่อยก็แล้วกันอันตรายนะฮะ